Influencer Marketing ในยุค สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าการที่ Influencer Marketing มัน work เนี่ยหลายๆแบรนด์ก็เข้ามาทำจนแบรนด์เริ่มตั้งคำถามนะครับว่าทำการตลาดผ่าน Influencer เนี่ยมันยัง work อยู่ไหม จริงๆ Influencer Marketing เนี่ยมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ Influencer Marketing ก็คือการที่แบรนด์เนี่ยหานักรีวิวนะครับหรือว่านักสร้างคอนเทนต์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะสื่อสารแทนกับแบรนด์ Influencer Marketing ในยุค สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าการที่ Influencer Marketing มัน work เนี่ยหลายๆแบรนด์ก็เข้ามาทำจนแบรนด์เริ่มตั้งคำถามนะครับว่าทำการตลาดผ่าน Influencer เนี่ยมันยัง work อยู่ไหมนะครับเพราะฉะนั้น Kollective เองก็เลยเข้าไปดูว่าแล้วการทำการตลาดผ่าน Influencer เนี่ยมันควรจะทำยังไง แล้วอะไรคือสิ่งที่ Influencer Marketing ยังไม่ตอบโจทย์ ซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ย Influencer Marketing อาจจะไม่ตอบโจทย์ในเชิงของการที่จะเลือกวิธีการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับเราจะทำยังไงให้ Influencer เนี่ยเลือกได้ตรงกับสิ่งที่แบรนด์อยากจะสื่อสารจริงๆ นั่นก็เป็น challenge อันที่หนึ่งแหละหรือ challenge อีกมุมหนึ่งก็คือการที่ค่าจ้าง Influencer Marketing เนี่ยนะครับเริ่มมีค่าจ้างที่แพงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะทำยังไงให้การจ้าง Influencer ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันสามารถตอบโจทย์แบรนด์มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น Kollective เองก็เลยอยากที่จะเข้ามาทำการตลาดผ่าน Influencer นะครับให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นนะครับจริงๆ เวลาการทำ Influencer Marketing เนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องกลับไปดูร่มใหญ่ของแบรนด์ก่อนนะครับทุกๆ ครั้งเนี่ยผมอยากให้มองว่า Influencer Marketing ก็คือหนึ่งในวิธีการสื่อสารของแบรนด์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ยจะต้องกลับไปตั้งต้นตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าอะไรคือ key message นะครับ key positioning ในการที่อยากจะสื่อสารนะครับเราจำเป็นที่ต้องกลับไปดูจุดเด่นของแบรนด์นะครับว่าแบรนด์เองมีจุดเด่นแบบไหนนะครับแบรนด์มีภาพลักษณ์แบบไหน สิ่งที่อยากจะสื่อสารแล้วเนี่ยนะครับแบรนด์เองค่อยมาคิด stage ถัดมาว่าการสื่อสาร key message ตรงนั้นเนี่ยนะครับเราจะสื่อสารไปยังกลุ่มผู้บริโภคยังไงให้มันตอบโจทย์นะครับซึ่งตรงนี้แหละเราก็จำเป็นที่ต้องเข้าไปช่วยในการดูว่า key message ที่แบรนด์อยากจะสื่อสารนะครับและพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยนะครับแล้วมีอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนกลางเนี่ยนะครับสามปาร์ตี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้การสื่อสารเนี่ยนะครับมันเป็นการสื่อสารจากแบรนด์ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ไปยัง customer นะครับให้มันมีความสอดคล้องกันมากที่สุด ซึ่งพอเรามีสามปาร์ตี้แบบนี้การสื่อสารส่วนใหญ่ก็จะเป็นการหาทางตรงกลางที่มัน match ไปด้วยกันนะครับอินฟลูเอนเซอร์เองก็จะมีสไตล์ของตัวเองนะครับแต่ละคนก็จะมีสไตล์ในการสื่อสารที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งบางทีก็ถ้าเราเลือกผิดอาจจะไม่ตรงกับการสื่อสารของแบรนด์ไปเลยใช่ไหมครับผู้บริโภคเองก็จะมีทิศทางที่เขาอยากจะรับรู้นะครับเขาไม่ได้อยากรับรู้ว่าแบรนด์คืออะไรขนาดนั้นนะครับเขาอยากรู้ว่าสินค้าหรือบริการอะไรที่ตอบโจทย์ทำให้เขาชีวิตเขาดีได้ดีขึ้นบ้าง เราก็ต้องมาดูว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับการสื่อสารอะไรเป็นโจทย์หลักนะครับถ้าเราอยากจะทำเป็นการสื่อสารเพื่อทำให้ผู้บริโภคเข้าใจนะครับว่าสินค้าคืออะไร เราอาจจะต้องเอาผู้บริโภคเป็นตัวตั้ง แล้วลองดูว่าอินฟลูเอนเซอร์กับแบรนด์จะเป็นทิศทางยังไงนะครับจริงๆ Kollective สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับจริงๆก็มาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของแบรนด์นะครับสองถึงสาม ปีเนี่ย Influencer Marketing เนี่ยบูมมากนะครับแล้วหลายๆแบรนด์เข้ามาทำนะครับหลายๆแบรนด์เริ่มรู้วิธีการนะครับว่าทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ยังไงนะครับรู้วิธีการว่าเราจะสร้าง Marketing ในรูปแบบไหนดี แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์เนี่ยนะครับหลายๆแบรนด์พอผ่านไปเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่าแล้ว Influencer Marketing ในรูปแบบถัดไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น Kollective เองเลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาเหล่านั้นนะครับเราเลยชูตัวเองเป็น Influencer Marketing Optimizer นะครับก็คือเป็นผู้ช่วยด้านเทคโนโลยีทางการตลาดผ่าน Influencer ที่คุ้มค่าที่สุด โดยเราจะเข้าไปช่วยตอบปัญหาแบรนด์ในเชิงของ กำหนด Marketing Strategy นะครับที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับว่าเราควรจะวางกลยุทธ์การสื่อสารยังไงนะครับกลยุทธ์การเลือก media ยังไง แล้วก็กลยุทธ์การเอา Digital Ad เนี่ยเข้ามาผสมผสานยังไงบ้าง เราจะไปตอบโจทย์แบรนด์ในเชิงของการสร้าง Marketing Tech นะครับซึ่งปัจจุบันเรามี Marketing Platform นะครับที่ทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถเลือก Influencer โดยใช้ Data แล้วเราสามารถช่วย track ผลลัพธ์ได้จนถึงยอดขายด้วยนะครับซึ่งหลายๆแบรนด์พอทำการตลาดไปแล้วไม่วัดผลเนี่ยนะครับเราก็จะไม่รู้แล้วว่าการทำการตลาดครั้งนั้นเนี่ยมัน work ไม่ work ยังไงบ้างจริงๆ pain point ของผู้บริโภคเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันนะครับจริงๆในตัว Kollective เองเนี่ยนะครับต่อให้เราเป็นบริษัทที่เรามี positioning ที่แข็งแรงนะครับเรารู้ว่าผู้บริโภคมีจุดไหนนะครับที่ไม่ตอบโจทย์ และเราต้องการสร้างบริษัทเข้าไปตอบโจทย์ แต่พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยนะครับก็ยังมีอีกหลากหลาย pain point มากเลยนะครับที่จะต้องตอบโจทย์ Kollective เองก็ต้องหา business model ใหม่ๆนะครับเข้าไปตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าในแต่ละกลุ่มนะครับนี่ยังไม่นับว่ายังมีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับล่าสุด TikTok โอเคเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่มีคนเล่นเยอะขึ้น แต่ผมคิดว่าในอนาคตก็จะมีโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกที่แบรนด์จำเป็นที่ต้องติดตามผู้บริโภคให้ทันนะครับแล้วก็จะเป็นโอกาสที่สตาร์ทอัพหลายๆคนเนี่ยนะครับได้เข้ามาดูว่ามี pain point อะไรอยู่ในตลาดบ้าง หรือมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนนะครับที่สามารถจับได้เพิ่มเติมบ้าง หรือมี business model อื่นๆ แบบไหนอีกนะครับที่สามารถทำได้บ้างนะครับซึ่ง Kollective เองเป็นเหมือนร่มใหญ่ ecosystem ใหญ่นะครับแล้วเราก็ต้องการสร้าง business unit ใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตอบโจทย์ปัญหากลุ่มลูกค้านะครับแล้วก็ business model อื่นๆ ให้ครบวงจรมากขึ้นนะครับ เป้าหมายของ vision ของ Kollective คือเราต้องการหาจุดที่เป็น return on investment ที่คุ้มค่าที่สุดของ influencer marketing วันนี้เราสร้างบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าจุดไหนกันแน่คือจุดที่ได้ return on invest investment marketing มากที่สุดในเชิงของการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆ business unit เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีม marketing expertise นะครับก็จะต้องหาจุดที่คุ้มค่าที่สุดนะครับทีม marketing เทคโนโลยีก็ต้องหาจุดที่คุ้มค่าที่สุดในการสร้างแพลตฟอร์มการตลาดทีม influencer network นะครับก็ต้องหา influencer ที่มีคุณภาพเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับเพื่อทำการตลาดของแบรนด์ให้คุ้มค่ามากขึ้น